สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านจ้ามาพบมาพ้อกับผู้สาวขาเลาะอีกแล้วพาพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลาะชมบรรยากาศชมความเจริญของถนนเมืองไทยถนนเส้นนี้วันนี้ก็แล้วกันเนาะวันนี้ตีเองก็มาจากทางอำเภอหนองเรือนะคะอำเภอหนองเรือก็ขึ้นกับจังหวัดขอนแก่นตีมาทางตีมาจากแก้งคอแหละตีก็มาทาง อ่าเรียกว่ามาทางตำบลหนองสังออกมาทาง ผ่านอำเภอหนองเรือมุ่งหน้าสู่จังหวัดขอนแก่นนะคะก็เลยถ่ายภาพวิววิวบรรยากาศบนถนนเส้นนี้ให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะคะนี่คือความคืบหน้าของถนนเมืองไทยถนนเมืองไทยนะคะไม่เคยเหมือนเก่าเหมือนเดิมนะคะถนนเมืองไทยเปลี่ยนแปลงไปได้ตลอดเวลานะคะวันนี้อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างเพิ่มเติมขึ้นมาบางนี้วันนี้อาจจะมีอะไรแปลกหูแปลกตาขึ้นมาดูบรรยากาศค่ะสองข้างทางนะคะวันนี้ตีก็จะพาพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านชมบรรยากาศบนถนนจากอำเภอหนองเรือมุ่งหน้าสู่จังหวัดขอนแก่นไปด้วยแล้วก็จะมาพูดถึง คลิปคลิปหนึ่งนะคะพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านอันนี้คือไม่ได้ตำหนิน้องเขานะคะคือมาพูดให้ฟังก็แล้วกันนะคะอ่ะมี ยูทูบเบอร์ ฝั่งบ้านน้องตีละค่ะมียูทูบเบอร์ลาวหนุ่มลาวคนหนึ่งก็แล้วกันนะคะซึ่งน้องเขาเองก็น่าจะเพิ่งเปิดช่อง YouTube ได้ไม่นานนะคะน้องเขาก็ อ่ามารีวิวทางฝั่งไทยบ้างรีวิวทางฝั่งลาวบ้างอะไรอย่างเงี้ยละค่ะผสมกันเนาะนั่นแหละค่ะน้องเขาก็จะพูดไทยผสมลาวเหมือนตีนี่แหละค่ะแต่ว่าน้องเขาส่วนใหญ่เขาก็จะพูดอ่าลาวบ้างนั่นแหละค่ะส่วนใหญ่ก็จะพูดลาวละค่ะทุกคนเนาะก็น่าจะมาอยู่เมืองไทยได้ไม่นานนะคะ แต่น้องเขาก็น่าจะเพิ่งทำช่อง YouTube มีผู้ติดตามเดี๋ยวนี้ก็ประมาณสักห้าหกร้อยได้นะคะพี่ๆทุกท่านซึ่งน้องเขาเองนะคะก็ได้มารีวิวการที่น้องเขา มาแบบเขาพาดหัวข้อเรื่องละค่ะทุกคนเนาะตีเองก็ไม่ได้ตั้งใจจะเข้าไปดูหรอกค่ะ บังเอิญน้องเขาพาดหัวข้อว่า อ่าหาเซเว่นอยู่ที่เมืองไทยยากมากหาเซเว่นยากมากนะคะ อันนี้ตีเอ้ยก็เกิดความสงใจนะคะเกิดความสงสัย ตีก็เลยอยาก กดเข้าไปดูละค่ะตีเองก็ไม่ค่อยได้อ่าเข้าไปดูน้องเขาตีเองก็ไม่ได้เป็น เอฟ ซี น้องเขาหรอกบังเอิญเด้งขึ้นมาหน้าช่อง YouTube ตีนะคะตีก็เลยกดเข้าไปดูนะคะตีเลยไปดูน้องเขาก็อ่าจากที่น้องเขาได้ถ่ายภาพได้รีวิวมาน้องเขาก็ถ่ายภาพตามหมู่บ้านน่าจะเป็นหมู่บ้านเขตชนบท อ่าจุดใดจุดหนึ่งของเมืองไทยนี่แหละค่ะพี่ๆทุกท่านเนาะนั่นแหละค่ะเพื่อนก็น้องเขาก็เดินไปด้วยพูดไปด้วยนะคะแบบรีวิวอ่าความเป็นอยู่ตามเขตชนบทของไทยอย่างเงี้ยค่ะและทีนี้น้องเขาก็เดินหาว่าเรียกว่าเดินหาเซเว่นก็ว่าได้นะคะตามเขตหมู่บ้านนะคะอันนี้ตีก็เลยคิดอยู่ในใจนะเอ้า อ่าเซเว่นนะคะไม่ใช่ร้านค้าอ่าแบบร้านเขาเรียกว่าร้านอะไรตามหมู่บ้านเขาเรียกว่าร้านอะไรเรียกว่าร้านอะไรเนาะทุกคนร้านค้านั่นแหละค่ะไม่มันไม่ใช่ร้านค้านะคะพอจะเปิดแข่งกันได้นะคะพอจะเปิดแข่งกันได้พอจะเปิดแบบเออเรียนร้านกันได้อย่างเงี้ยมันไม่ใช่ร้านค้านะคะอันนี้คือเซเว่นนะคะน้องต้องเข้าใจว่าเซเว่นเซเว่นก็เหมือนห้างห้างหนึ่งนะคะที่ใหญ่ระดับหนึ่งเนาะแต่ขายตลอด ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะน้ำมันรถหลุดนะคะพี่พี่
ครับ รถน้ำมันรถเนี่ย ฮะ อันแล้วผมยันไหนครับขึ้นแล้วครับ ยันไม่พอ มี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 ร้านซ่อมบ้าง ได้แล้วครับ ได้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 ครับไปเลยครับ ก็เพื่อได้เลยครับ
อ่าเดี๋ยวเราช่วยคนกันก่อนนะคะแล้วเราค่อยมาพูดคุยกันจ้ะนั่นแหละค่ะเมื่อกี้เห็นป้ายเซเว่นไหมคะเมื่อกี้นี่เห็นป้ายเซเว่นคำว่าเซเว่นเนาะอันนี้คือตีกับแฟนเตียมุ่งหน้าสู่จังหวัดขอนแก่นพอดีเห็นพี่เขาน้ำมันหลุดรถสตาร์ทไม่ติดนะคะก็เลยอาอาสาเรียกว่าไงคนไทยไม่ทิ้งกันละค่ะทุกคนเห็นคนตก แบบลำบากนะคะก็อะไรที่เราช่วยได้เราก็ช่วยก่อนนะคะสามารถดันพี่เขาไปหาที่แบบมีน้ำมุงน้ำมันหรือว่าสามารถดันไปถึงที่ไหนถึงบ้านถึงจุดที่เพื่อนอยากจะไปนะคะหรือว่าร้านซ่อมรถอะไรเราก็ดันกันไปก่อนนะคะเพราะว่าเห็นพี่เขาจูงรถเนาะนั่นแหละค่ะเราก็ช่วยกันไปนะคะเพราะว่าไปทางเดียวกันนั่นแหละค่ะโอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาพูดคุยเรื่องเซเว่นเกี่ยวกับยูทูบเบอร์ลาวหนุ่มนั่นก่อนนะคะนั่นแหละค่ะดีเองก็คิดอยู่ในใจนะ เอ้าไปหาเซเว่นตามหมู่บ้านชนบทถ้าพูดถึงว่าเซเว่นตามหมู่บ้านชนบทมีไหมมันก็จะมีบางหมู่บ้านนะคะต้องเข้าใจว่าประเทศไทยอ่ะเป็นประเทศที่กว้างใหญ่มากๆนะคะเซเว่นอยู่ไทยอ่ะมีกี่อู้ตีว่าน่าจะเป็นหมื่นสาขาได้นะคะน่าจะเป็นหมื่นสาขาได้นะคะนั่นแหละค่ะในทีนี้ประเทศไทยน่ะกว้างมากนะคะกระจายไปทั่วและทีนี้พูดถึงว่าเซเว่นนะในอำเภอหนึ่งเนี่ยตีว่าไม่ต่ำกว่าสิบกว่าเซเว่นนะคะหรือบางชุมชนนะคะชุมชนหรือว่าบางชุมชนตำบลก็แล้วกันหรือว่าบางหมู่บ้านอาจจะมีเซเว่นแต่ถ้าอยากเห็นเซเว่นจริงๆเนาะขับรถไปบนถนนเส้นทางใหญ่แบบนี้แวะปั๊มน้ำมันเนี่ยปั๊มปตทเนี่ยมีเซเว่นนะคะไม่ต้องไปหาตามหมู่บ้านชนบทถ้าหาตาม กลุ่มเขาเรียกว่าตามหมู่บ้านชนบทหรือว่าตามซอยยากที่จะเห็นนะคะเซเว่นนะคะคุณต้องออกมาบนถนนใหญ่ถึงจะเห็นส่วนใหญ่ตามหมู่บ้านเพื่อนจะเป็นร้านค้าประจำหมู่บ้านหรือว่าร้านร้านอะไรเพื่อนว่าออกกวนๆเนี่ยตีก็จำไม่ได้นะคะนั่นแหละค่ะอ่าเพื่อนจะมีร้านค้าประจำหมู่บ้านบางหมู่บ้านก็มีสี่ห้าอ่าร้านค้าหรือบ้านหรือว่าหมู่บ้านได้ใหญ่ๆอย่างเงี้ยเพื่อนก็จะมีร้านค้าแบบหลายร้านค้าไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารของอยู่ของกินสุกนะคะก็จะมีแต่เซเว่นจะมีบางหมู่บ้านเท่านั้นเฉพาะเท่าที่ตีรู้เนาะอะเราพูดถึงอำเภอแก้งคออำเภอที่ตีอยู่ก็แล้วกันนะคะเฉพาะตัวอำเภอเนาะเข้าไปปั๊มน้ำมันปตทปั๊มน้ำมันปตทอยู่ที่อ่าแก้งคอมีอยู่สองปั๊มเออมีสามปั๊มนะเท่าที่ตีหรือว่ามากกว่านั้นอีกนะเฉพาะอยู่อำเภอแก้งคอเนาะตีจะเห็นเซเว่นอยู่สองปั๊มน้ำมันและก็อ่าตามจุดนะคะจุดศูนย์รวมก็แล้วกันจุดศูนย์รวมของตลาดตลอดหรือว่าจุดที่มีผู้คนเยอะแหล่งเศรษฐกิจอย่างเงี้ยจะมีนะคะจะมีเซเว่นไม่ต่ำกว่าสองสามสาขานะคะหรือตามหมู่บ้านอย่างเช่นบ้านตำบลบ้านนาหนองทุ่มนะตำบลบ้านนาหนองทุ่มจะมีหนึ่งเซเว่นอันนั้นคือเขตหมู่บ้านชนบทเพิ่นจะตั้งเพิ่นจะก่อนที่จะมีเซเว่นนี้อันนี้คือตามความเข้าใจของตีหรือว่าถ้าหากตีเข้าใจผิดพลาดอะไรตีก็ต้องขออภัยสามารถแนะนำมาใต้คลิปได้นะคะตีจะได้ไปนำเป็นเป็นแนวทางในการทำคลิปต่อไปเนาะเพิ่นจะก่อนที่จะตั้งเซเว่นนะเพิ่นก็ต้องดูทำเลดูว่าจุดนี้เหมาะกับการเนี่ยอันนี้ก็เป็นเซเว่นนะเนี่ยทางแยกเข้าหมู่บ้านได้นะเนี่ยทางแยกเข้าหมู่บ้านเนาะทางแยกเข้าหมู่บ้านจะมีเข้าไปประมาณสักกิโลสองกิโลก็จะมีตลาดนะไม่ใช่ว่าการที่เพื่อนจะตั้งเซเว่นไม่ไม่ใช่ว่าจะตั้งได้สุ่มสี่สุ่มห้าเพื่อนต้องดูทำทำเลนหรือว่าอ่าเป็นแหล่งแบบเส้นทางหลวงแบบนี้มีรถวิ่งผ่านเยอะนะคะมีคนใช้บริการเยอะอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือความเข้าใจของตีนะคะถ้าหากว่าผิดพลาดอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะนั่นแหละค่ะไม่ใช่ว่าจะมีทุกชุมชนนะไม่ได้มีทุกชุมชนน้องต้องเข้าใจตรงนี้ถ้าเราอยากเห็นเซเว่นเราออกมานะคะตามชุมชนใหญ่ๆอย่างเช่นแบบตัวเมืองอำเภอนี่จะเยอะและต้องที่เห็นอยู่เขตแก้งคอจะมีอยู่แถวตำบลหนองสังตำบลบ้านนาหนองทุ่มตำบลโคกกุ้งนะคะเท่าที่ตีเห็นเซเว่นนะคะตามเขตชนบทถ้าพูดถึงว่าตำบลโคกกุงนะคะใช่ตำบลหรือว่านั่นแหละค่ะเรียกว่าตำบลนะมั้งคะทุกคนแล้วทางขึ้นไป อ่าแหล่งท่องเที่ยวนะแหล่งท่องเที่ยวอ่าตรงที่เพิ่นตั้งเซเว่นใส่ก็เป็นจุดแหล่งชุมชนและก็หมู่บ้านใหญ่ๆนะคะเป็นศูนย์รวมหลายๆหมู่บ้านออกมาจุดเดียวกันนะคะตรงสามแยกนั้นนะคะก็จะมีทางขึ้นไปก็จะมีนักท่องเที่ยวนะขับรถผ่านเยอะมากแล้วก็เป็นแหล่งชุมชนด้วยชุมชนใหญ่ๆตำบลใหญ่ๆอย่างเงี้ยอันนี้จะเห็นนะคะแล้วก็จะเป็นเส้นทางหลักเนาะนั่นแหละค่ะอันนี้จะเห็นเซเว่นนะคะหรือว่าบางเซเว่นนี้เพิ่นไปตั้งอยู่แบบเออแบบเขาเรียกว่ายังไงอะข้างหลังอะทำเลสวยมากนะอย่างเช่นมีแต่ทุ่งไร่ทุ่งนาก็มีนะเท่าที่ตีได้ไปเห็นเนาะแต่ทุ่งไร่ทุ่งนาแต่ว่าก็มีแหล่งชุมชนทางเขาเรียกว่าทางปากเข้าหมู่บ้านอย่างเงี้ยเนาะอันนี้คือจากที่ตีเห็นนะอันนี้น้องเขาไปเดินตามแหล่งชุมชนนะคะทางซอยแบบทางซอยทางแยกในหมู่บ้านอย่างเงี้ยหาดูได้ยากค่ะหาได้ยากมากที่จะเห็นนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านค้าขายของทั่วๆไปตามแหล่งหมู่บ้านชุมชนอย่างเงี้ยอันนี้จะเยอะอยู่นะคะเพราะว่าเซเว่นเพื่อนไม่ได้ไปตั้งเรียนกันแข่งกันขายขนาดนั้นนะคะเซเว่นเพื่อนจะเป็นอีกห้างหนึ่งที่เรียกว่าขายได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและย้ำการขายแอลกอฮอล์ของเพื่อนจะขายถึงแค่เวลาหกโมงเท่านั้นนะคะเวลาหกโมงเท่านั้นหลังหกโมงไปเพื่อนก็จะไม่ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ประเภทเหล้าประเภทเบียร์อะไรอย่างเงี้ยเพื่อนจะไม่ขายนะคะหลังหกโมงเย็นไปถ้าหกโมงเย็นลงมาเพื่อนจะขายนะคะถ้าหลังหกโมงเย็นไปจะไม่ขายอันนี้อันนี้ตีก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเนาะน่าจะเป็นระเบียบวินัยของเพื่อนนะคะนั่นแหละค่ะก็อันนี้เราก็มาถึงขอนแก่นแล้วเห็นปั๊มน้ำมันไหมคะปั๊มน้ำมันเรียนกันซ้ายไล่และอยากเห็นเซเว่นแบบอ่าจริงจริงจังๆสามารถเข้าไปในปั๊มน้ำมันปตทนะคะถ้าพูดถึงว่าเซเว่นแทบจะมีทุกปั๊มเลยนะปั๊มน้ำมันปตทถ้าบ่มีก็จะมีน้อยมากที่จะไม่เห็นแต่ส่วนใหญ่ถ้าเราแวะปั๊มปตทเราจะเห็นเซเว่นและปั๊มน้ำมันอยู่ที่เมืองไทยกระจายไปทั่วค่ะโอเคนะคะมาถึงจุดนี้ตีเองก็คงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย